อ
ไปเข้าแถว จะไปติดไทย ถ่ายไปเรื่อยๆอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อีกสองแป๊บก็มา
สังกะสี ทีมงานสังกะสีพ่อแต้มเก็บสังกะสีฝั่งซ้าย ของหมอลำให้ผมด้วยนะครับตอนนี้รบกวนพี่น้องที่นะครับออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋วจะเข้าได้ครับเด้อนะครับเนื่องจากพี่น้องให้ความต้อนรับกันตั้งใจเว้นนะครับมาเป็นกำลังใจให้ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนี้อากาศดีเพราะต้องเฝ้าครับมือนี้พอจะ
ห้ามก้มมองน้ำสาง
เวลาสิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์สี่มือนี้อากาศดีครับก็ต้องเฝ้าครับพี่น้อง
<laughs> เขาเอิ้นว่าสางเก่า
ปีนี้นะครับเราปรับ
สร้างบ่
น้ำสางเก่า
รูปแบบใหม่เราไม่ได้ปั๊มแขน
อืมมันมันเป็น
ค่ายอ้อนี่มันแปลว่าจั่งใด
นะครับเราจะมี wristband ให้
ไค่อ้อแปลว่า
นะครับเพื่อแขน
ค่ายเนี่ยคือของบูชาครูเขาเรียกว่าบูชาครูกันแล้วกันอ่า
นะครับฝากทีมงานหน้าประตู นะครับฝากทีมงาน
บูชาครู
ยกอ้อย่อครูสินะ
เจ้าที่การเราด้วยนะครับแนะนำการติดช่องแขนในเพื่อนนั่งทีแนะนำพี่ๆเขาด้วย
เป็นการบูชาครูครับ เวลาเวลาศิษย์แสดงหมอลำศิษย์แสดงจะต้องบูชาครูก่อน
ติดยังไง สำหรับใครที่มีช่องแขนถือว่าเดินเข้าเดินออกด้านหลังเวที
ก็จังเด็กน้อยไปโรงเรียนนี่แหละ สิมีวันไหว้ครู
ด้านหน้าเวทีได้ตลอดไม่ถูกนั่นสามมือกับว่ารู้นะครับอันนี้คือปรับรูปแบบใหม่ถูกต้องชัดเจนนะครับ
คือกัน มอบตัวเป็นศิษย์มอบตัวเป็น แต่คายอ้อมันจะมีลึกซึ้งกว่านั้น เขาเอ่นว่าให้องค์ลงจากของ
จะมองเห็นทั้งหมดเลย
อ่าเบิ้งเบิ้งวงยิงเวลาขึ้นเวทีครับอยู่ข้างล่างจะต่างกันเนี่ย
อะไรนะขอรถ รบกวน
มันเป็นแบบใด
ดูรถตู้สองคันนี้ให้ผมเลยครับ
อ่า เวลาอยู่ข้างล่างสิเป็นเด็กน้อยธรรมดา
พี่มอส
แต่ถ้าขึ้นเวทีแต่งตัวค่ายออกแล้วมันสิเป็นอีกคนหนึ่งเลย
พี่มอส รถ
อืม
รถพี่มอสเอา
ครั้งแรกที่มานี่
ขยับ
อ่าถ้าเบิ้งเลยวันดอก
ก็อยากมา
ไป
อ่ามันจะรู้ว่า มันคนละคนจริงๆ อ่าเขาเอิ้นว่าค่ายอ้อขึ้น
ตัว
อืม มาจากจังหวัดไหน
กาฬสินธุ์
โอ้ใกล้ๆนี้เอง กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเมืองโบราณตัวเดียว <laughs> เมืองโบราณกับกาฬสินธุ์
ร้านค้า ฝาก
เดี๋ยวต้องรอรอคิวครับคิวกำลังยาวอยู่ อืม
สำหรับเจ้าหน้าที่
อ่าพอเข้าแล้วก็จะเข้า
ทีมงาน
ทางเข้ามันจะมีแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย
แผนกทั้งจอไฟแล้วก็ไลฟ์สดอันนี้
ให้ไปร้านเบิ่งก่อน
อ่าถ่ายใจไป
ลักษณะประมาณนี้
อ่าน้ำสางสางเก้า
คนน นะครับหรือใส่เสื้อสีอื่นต้องติดต่อด้านหน้าประตูนะครับถ้าถ้าไม่มีกล้องแขนก็คือท่านท่านจะเข้าไม่ได้นะก็คือออกไปกับฟังสีบัตรไม่พวกเรา
ครับ
ถ่ายรูปบ่ติด
นะครับอันนี้ฝาก
ถ่ายถ่ายติดอยู่ถ่ายติด อืม เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีวันนี้ฝนไม่ตกเมื่อวานฝนตกมืดๆเด้
มันสิตกบ่นี่
บ่บ่ วันนี้บ่มีตกเลย
บ่
อ่าได้บัตรแล้วครับเพิ่นก็รอรอจักหน่อยก็เขา
ต่อไปถามว่าได้บัตรแล้ว
อืมรอรอเข้าคิวซื้อบัตรสองแถวฝั่งโน้นก็มี
สิไปต่อขาเด้อต่อต่อเขาน่ะแม่เอาบัตรแล้วมาฝาก ขาด เย็นขาดเด้อ
ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบอืม <laughs> คนเยอะนะครับช่วงนี้กำลังรอ รอเข้าแถวนะครับรอ เข้าแถวซื้อบัตรนะครับบัตรผ่านวันนี้ร้อยสี่สิบบาทนะครับ กลุ่มปิดร้อยสี่สิบเก้านะครับ หน้าประตูวันนี้เราร้อยสี่สิบบาท เป็นประวัติศาสตร์ แห่งการ ปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เป็นวันปิดฤดูกาล ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ศิลปินรับเชิญของ ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พร้อมคณะเต็มวงนะครับวันนี้